เอตัมมังคลุตมัง การได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด เมื่อเราได้สั่งสมบุญไว้ มากบุญนั้นก็ส่งเสริมเราไปในทางที่ดีมาก ถ้าเราส่งเอ่อเราสะสมไว้น้อย มันก็ส่งเสริมเราไปในทางที่ดีน้อย แต่ถ้าเราไม่ได้สะสมไว้เลย ไม่ได้มีบุพเพกตบุญญาตาแม้แต่นิดเดียว บุญนั้นแม้มีอยู่โดยธรรมชาติ ก็ไม่สามารถหนุนส่ง พวกเราไปสู่ทางความเจริญได้ หรือถ้ากลับตรงกันข้าม พวกเรากลับไปสร้างบาปไว้ ไปสะสม บาปไว้ บาปนั้นจะกดท่วงชีวิตของพวกเราให้ตกต่ำลงตกต่ำลง อาจจะเคยเกิดมาเป็นคนสวยงาม ต่อไปก็อาจจะเกิดเป็นคนขี้เลี้ยวขี้เหร่ แม้อยู่ในปัจจุบันเป็นคนสวยงาม ต่อไปก็อาจจะขี้เลี้ยวขี้เหร่ก็ได้ เพราะบุญบาปนั้นเป็นสิ่งที่ให้ผลจริงต่อผู้ปฏิบัติ อย่างแน่นอน ไม่มีเป็นอย่างอื่น เช่นเดียวกับว่าเราปลูกผลไม้ เราปลูกมะม่วง ยังไงก็ต้องออกลูกมาเป็นมะม่วง จะออกลูกไปเป็นทุเรียนไม่ได้ อย่างแน่นอน บุญบาปก็เช่นกัน เมื่อเราสร้างบุญ มันก็เป็นบุญเสมอไป จะเปลี่ยนแปลงเป็นบาปเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราสร้างบาปไว้ มันก็เป็นบาปตลอดไป จะไม่เป็นบุญไปได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรา มีความเชื่อมั่น ในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้น และโดยเฉพาะองค์หลวงตาท่านได้หมั่น นำมาปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ให้แก่คณะศิษยานุศิษย์เห็นมาตลอดชั่วอายุขัยของท่าน เราจะเห็น อย่างเด่นชัดเลยว่าองค์หลวงตานั้น ท่านหนักแน่นมั่นคง อยู่ในการให้ทาน อยู่ในการสละ อยู่ในการแบ่งปัน อยู่ในการสงเคราะห์ ไม่เพียงแค่อยู่ในหมู่ของนักบวช คือพระเราในวัดต่างๆ แต่ท่านก็กระจายออกไป ทั่วทุกมุมทั่วทุกหนทุกแห่งที่มีความจำเป็นหรือยังขาดเขินอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน หรือไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน เป็นจังหวัด เป็นชุมชนใดก็ตามเถอะ ให้กระจายไป มิเพียงเท่านั้นอีก แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ท่านก็ยังให้ความสำคัญ ยังกระจายออกไปสู่สุนัขจรจัด หรือสู่สู่สู่สวนสัตว์อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลาย อย่างที่พวกเราก็เห็นอยู่แล้ว นี่หลวงตาท่านได้ปฏิบัติมาได้ทำมา อย่างสม่ำเสมอตลอด จนกระทั่งวาระสุดท้าย ของชีวิตขององค์หลวงตาเอง ท่านเห็นภาวะของชาติบ้านเมืองที่กำลังหวั่นไหว วิตกหรือล่มจมไปด้วยภาวะเศรษฐกิจ ที่ไม่ดี ด้วยเหตุอันหนึ่งก็คือประชาชนขาดศีลธรรม ก็ไปเน้น มัวเมาลุ่มหลงอยู่แต่ด้านวัตถุ องค์หลวงตาก็เลยปรารภสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ท่านก็เลยมีโครงการช่วยชาติขึ้นมา โดยการท่าน ไป ในสถานที่ต่างๆทั้งหลาย ไปแสดงธรรม ชี้แจง ในด้านธรรมะ ให้ประชาชนทั่วไป ได้เห็นคุณและเห็นโทษของความ มีธรรมและไม่มีธรรม จนกระทั่ง ประชาชนชาวไทยได้กลับหวนกลับมาสู่ความเป็นผู้ที่มีศีลธรรม เห็นคุณค่าของศีลธรรม และก็ไม่มัวเมาไม่เพลิดเพลินลุ่มหลงไปในด้านวัตถุต่างๆทั้งหลายดังแต่เก่าก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจของบ้านเมืองก็เริ่มฟื้นคืนตัวขึ้นมาเรื่อยมา และท่านก็ได้โอกาสอันนี้แหละได้รวบรวมทองคำเข้าสู่คลังหลวงเพื่อเป็นหลักประกันในทรัพย์ ของประเทศชาติเรา และเป็นหลักค้ำประกันในค่า ของเงินบาทของเราให้มีความแข็งมั่นคง มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ก็ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นมาจากโครงการช่วยชาติขององค์หลวงตานั่นเอง และจากนั้นมา แม้จะผ่านกาลเวลามายาวนาน สิ่งที่องค์หลวงตา ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ปฏิบัติมานั้น ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็ยังหนักแน่นมั่นคง ดังเช่นในวันนี้ ที่จุดเริ่มต้นก็เกิดขึ้นมาจากองค์หลวงตา ท่านได้ปรารภถึงการละสังขาร หรือการล่วงลับดับขันธ์ของคุณแม่ชีโยมมารดาขององค์ท่าน ท่านก็เลยได้ปรารภเป็นเหตุขึ้นมา สร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นไปให้แก่คุณแม่ชีโยมมารดาขององค์ท่าน คณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มาร่วมกันพร้อม ท่านก็เลย ใช้โอกาสนี้ รวมคณะศิษยานุศิษย์ เพราะว่าทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่มีพ่อมีแม่ มีผู้มีพระคุณของตนเองดังที่กล่าวมาในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นจึงเกิดโครงการหรือเกิดวันเปิดสามแดนโลกธาตุ คือการทำบุญอุทิศกุศลไปให้แก่เปตชน ด้วยการรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่หรือวัตถุเครื่องไทยทานต่างๆทั้งหลาย มาเป็นกองบุญมหาสังฆทาน หรือกองบุญ มหาบังสกุล ที่พวกเราได้ปฏิบัติหรือได้ทำเสร็จไปแล้วสักครู่หนึ่ง จากนั้นต่อไปคณะกรรมการหรือคณะสงฆ์ในวัดป่าบ้านตาดเราก็จะได้แจกจ่ายน้อมถวายไปตามวัดต่างๆทั้งหลาย เพื่อให้กองบุญนี้สำเร็จเป็นบุญอย่างสมบูรณ์สืบต่อไป เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่คณะศิษยานุศิษย์ได้มาพร้อมกันมากมาย มากหน้าหลายตา มาทั้งใกล้มาทั้งไกล มาทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด มาพร้อมกันในวันนี้ และได้บำเพ็ญ บุญมหาบังสุกุลในครั้งนี้ จึงนับว่า เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ก็ขออนุโมทนาต่อคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ด้วยกันทุกท่านทุกคน แล้วก็เชื่อมั่นด้วยบารมีธรรมขององค์หลวงตาที่ท่านมีความเมตตาต่อคณะศิษยานุศิษย์อย่างสม่ำเสมอตลอดไป ก็ขอด้วยบารมีธรรมแห่งองค์หลวงตาที่ท่านมีความเมตตาในคณะศิษยานุศิษย์ขอจงได้มาปกปักรักษาคุ้มครองคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ได้ดำเนินปฏิบัติตามสิ่งที่องค์หลวงตาได้นำพาปฏิบัติมาแล้วนั้น ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และให้มีชีวิตที่ดีงามเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิต หากแม้ประกอบกิจสิ่งใดก็ตามในทางโลกก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จ และมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคง และให้มีกำลังจิตกำลังใจที่น้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้น และครูบาอาจารย์ได้นำมาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวคณะศิษยานุศิษย์มาตลอดนั้น ก็ให้พวกท่านทั้งหลายจงเป็นบุคคลผู้เจริญในธรรมวินัยนั้น ไปอยู่เป็นเนืองนิด จนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์โดยเร็วพลัน และหากแม้ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วในชีวิต ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่าน จงสำเร็จ จงสำเร็จ และจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ